สวัสดีครับ ทริปนี้พาใจไป Channel ยังอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พามาต่อกันที่วัดสมณโกฏฐาราม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
พามาวัดนะครับ อยู่ ริมนี่ริมถนนที่ เลย เอ่อเลยตลาดน้ำอโยธยามาหน่อย นี่มีช้างด้วยนะ ก็มีบริการขี่ช้างชมเมืองนะครับ ถ้าฝนไม่ตก พายุไม่เข้าก็ มาได้ โอเค เดี๋ยวผมพามาต่อดีกว่า ด้านหน้านะครับ ตรงนี้มีการสร้างพระพุทธรูป เอ่อสีขาวจำลองขึ้นมานะ น่าจะเป็น เอ่อ วิหารเดิมนะครับผมว่า เพราะว่าตรงนู้นมีนะ ตรงข้างหน้ามีเสา มีร่องรอยของ ฐานชุพชี เป็นลายกลีบบัว เศษขององค์พระ วางกองกระจัดกระจายอยู่ ตรงนี้ น่าจะเป็น ปรางประธาน ปรางประธานแต่ว่ายอดบนหักไปแล้ว นี่ก็เป็น เจดีย์บริวาร อ่าปรางประธานก็อยู่กึ่งกลางของวัดครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง สิบเจ็ดเมตรครึ่ง ยาว ยี่สิบ เมตร มีมุกยื่นออกมาทางทิศตะวันออก อ๋อ มีระเบียงคดล้อมรอบ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นระเบียงคดนะ โอเค เดี๋ยว พาขึ้นมานิดนึง เดินขึ้นมาบน ปางประธาน จริงตรงนี้ก็น่าจะขึ้นได้นะครับ เพราะว่า แต่เดิมตรงนี้น่าจะเป็นบันไดเดินขึ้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 นไป มีการเจาะร่องน้ำ อ๋อ ขึ้นมามี พระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปองค์น้อยเนี่ยครับ อันนี้เอาหานะ อ้าวมองจากด้านบนพระปราง ลงไปก็เป็นพระองค์สีขาวนั่นพอดี แล้วจะเห็น นี่ครับเจดีย์บริวาร เดี๋ยวขอลงก่อน โอเค พาเดินมา มีอะไรโดดเด่น นิดหน่อย อันนี้น่าจะเป็นกลีบ กลีบขนุนของพระปรางนะผมว่า เป็น ไม่ใช่ เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ของ ของพระปรางพระเจดีย์ที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นฐานของเจดีย์ทรง ลังกา พาเดินมา อ๋อ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ หลังเก่าว่ามีหลังคาคลุม น่าจะ สร้างขึ้นใหม่ เข้าไปดูนิดนึง เป็นเจดีย์นะครับ ทรงลังกา ซึ่ง ต้นไม้คลุม เยอะละ แขวนเสมาหินทราย เดี๋ยวผมพาเข้าไปไหว้พระใน พระอุโบสถหน่อยนะ เป็นพระอุโบสถที่ดูเรียบง่ายมาก
ในกรุงศรีอยุธยายังมีวัดและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกเยอะมาก รอให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมอยู่ ผมขอลาทริปอยุธยาไปเพียงแค่นี้ ใครดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ